ไมค์เลยครับไม่หยิบไมค์สิครับหยิบไมค์เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการใช้ไลเคนเพื่อตรวจวัดคุณภาพอากาศในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ค่ะ ผู้จัดทำเด็กหญิงธนพรกลมกำนุ่มค่ะ
เด็กหญิงทัชนกแจ่มจันทร์ค่ะ
เด็กหญิงอาทิตยา ทิบดีค่ะ
เด็กหญิงพนิดาเทียนเทศค่ะ
ครับ
ความสำคัญของปัญหา โรงเรียนรัฐราษฎร์ของเรามีพันไม้อยู่เป็นจำนวนมาก ที่ลำต้นของต้นไม้ หรือเปลือกไม้พบว่ามีไลเคนอาศัยอยู่ จากการศึกษาการดำเนินงานโดยโครงการนักสืบสายลมของมูลนิธิโลกสีเขียว
พบว่าการมีอยู่ของไลเคนบนเปลือกต้นไม้นะคะ สามารถบ่งชี้ถึงระดับคุณภาพอากาศในบริเวณนั้นๆได้ เพื่อเป็นการตรวจสภาพอากาศในโรงเรียนจึงทำการสำรวจไลเคนในโรงเรียนค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อตรวจวัดคุณภาพอากาศในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์โดยใช้ไลเคนค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะหนึ่งนะคะ แว่นขยายสามอันค่ะสองสายวัดหนึ่งเส้นนะคะสามกล้องดิจิตอลหนึ่งตัวนะคะสี่แบบสำรวจไลเคนหนึ่งแผ่นนะคะและห้าหนังสือคู่มือของไลเคนมูลนิธิโลกสีเขียวค่ะ โฟลชาร์ตนะคะ การใช้ไลเคนเพื่อตรวจวัดคุณภาพอากาศในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ค่ะ ทำการกำหนดพื้นที่นะคะ
ได้ผังการสำรวจค่ะ แล้วเราจะทำการถ่ายภาพ ทำการสำรวจ ได้ข้อมูลชื่อไลเคนพร้อมถ่ายภาพค่ะ จะนำข้อมูลมาจำแนกโดยใช้คู่มือ ได้กลุ่มไลเคนที่บ่งชี้คุณภาพอากาศ ทำการประเมินคุณภาพ คุณภาพอากาศในโรงเรียน เขียนรายงาน รายคุณภาพอากาศในโรงเรียนค่ะ
วิธีวิจัยนะคะ ทำการดำเนินงานโครงงานครั้งนี้คณะผู้ทำโครงงานได้รับขั้นตอนของการดำเนินงานโครงงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดพื้นที่ที่จะสำรวจโดยแบ่งออกเป็นสองโซน สอง สำรวจชนิดไลเคนบนโคนต้นไม้จากพื้นดินระดับ สูง สอง เมตร ทำการสำรวจอย่างน้อย สิบ ต้น
สาม บันทึกผลการสำรวจ สี่ วัดเส้นรอบวงที่ทำการสำรวจ
ห้า จำแนกประเภทของไลเคนตามกลุ่ม ได้แก่สามกลุ่มได้แก่สามกลุ่มคือ ก กลุ่มทนทานสูง ข กลุ่มทนทาน ค กลุ่มอากาศดี นำผลการสำรวจมาประเมินคุณภาพอากาศค่ะ
นี่คือรูปภาพการวัดของเราค่ะ คือการสำรวจค่ะ คือการบันทึกค่ะ อันนี้คือรูปภาพของไลเคนคือกลุ่มทนทานสูงค่ะ คือไลธิดามะกอกดำค่ะ อันนี้คืออยู่กลุ่มทนทานชื่อริ้วแพรค่ะ
ขอขอ ขอสัญญาณเสียงคอมพิวเตอร์หน่อยครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายแล้วนะ ไม่มีละ แฮ่แฮ่พูดเพราะๆถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อย่าก้มหน้าทำปกติ พูดเพราะๆมิวพูดเพราะๆสองแล้วนะ
เราอธิบายประกอบได้นะเล่าเล่าให้เขาฟังได้เล่าให้เพื่อนๆฟังได้ว่าทำอะไรกันอยู่ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเล่าเล่าหน่อยไม่คือไม่รู้ไม่เข้าใจอ่ะ
ร้อยรู
เล่าให้หน่อยเลย
ก็ใช่เนี่ย ร้อยรูอะครับ
อันนี้คือการกำลังค้นหาค่ะว่าไลเคนคือไลเคนชนิดอะไร
อ๋อ หาว่าอันนี้ไลเคนชนิดใด ต้นนี้มีกี่มีกี่ชนิดครับ
สองค่ะ
มีสองชนิด
สิวหัวช้าง ใช่เหรอ
อ่ะพอหาเจอแล้วไงต่อครับ
ไม่ใช่สิวหัวช้างนี่
บันทึกค่ะ
เป็นสิวช้าง
บันทึกบันทึกอะไรบ้างครับ
ดังใช่ป่ะ
บันทึกว่าต้นนี้ต้นชื่ออะไร
สิวหัวช้างจิ๋ว
เส้นรอบวงเท่าไหร่
ไม่ใช่ สิวหัวช้างอะไรนะ
ก็ไลเคนคือชนิดอะไรค่ะ
ก็รู้เนี่ยมาชิมรู้เออร้อยรูร้อยรู
อืมเส้นรอบวงของต้นไม้ใช่ไหมครับ
เออร้อยรูหรือว่าจะเป็นสายพระอินทร์ สายพระอินทร์ ไม่ใช่สายพระอินทร์ไม่ใช่ มันมี
เหมือนดูรายการกบนอกกะลานะ คนคนคน
เฮ้ยอันนี้รู้แล้วอันนี้เปล่าเออเนี่ยกลุ่มลายเส้นผลรวมคือกลุ่มลายเส้นผลรวมดูสิ
อ๋อ
ใช่
เป็นกลุ่มมีกลุ่มโดรายากิด้วย
กลุ่มลายเส้นวันตีดังมาได้เท่าไหร่
ใช่ไหม เป็นคนค้นไลเคนนะไม่ใช่คนค้นคนคนนี้ ดูสำรวจกี่ต้นครับอ่ะระหว่างที่ดูสำรวจกี่ต้นทั้งโรงเรียนที่สำรวจกี่ต้น
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบต้นโอ้เจ็ดสิบต้นเลยแล้ว
รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดเจ็ดสิบต้นแล้วผล ผลที่ได้เป็นไงครับแตกเหมือนกันไหมแต่ละต้นมีไลเคนเหมือนกันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือนกันอืม หมดยังหมดยังหมดแล้วนะไป อ่ะต่อเลยครับผลเป็นไงบ้างครับ
สรุปผลโรงเรียนเรานะคะ โรงเรียนเราอากาศใช้ได้พอใช้ค่ะ อากาศโรงเรียนเราพอใช้ ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
จบแล้ว อ่ะพี่หมูถามก่อนเลยพี่หมูมีข้อสงสัย พี่ท็อปมีคือพี่สงสัยว่า ทำไมถึงสรุป ว่ากลุ่มเราโรงเรียนเรามีอากาศเลยนะพอใช้ อะไรคือ ข้อมูลที่หนูได้แล้วหนูก็สรุปว่าพี่หมูคะโรงเรียนเราอากาศพอใช้ค่ะสรุปยังไงคะไหนอธิบายข้อมูลหน่อย
ดูจากไลเคนและกลุ่มค่ะ
อธิบายให้ให้ทุกๆทุกๆฟังนิดนึงครับว่ามันถึงสรุปอย่างนั้นได้ยังไง
ก็โรงเรียนเรามีกลุ่มสามกลุ่มอยู่ด้วยกันค่ะ คือกลุ่มทนทานสูง กลุ่มทนทาน และกลุ่มอากาศดีค่ะ เลยทำให้เรารวบรวมได้ค่ะว่าโรงเรียนเราอากาศพอใช้ค่ะ
กลุ่มทนทานสูงคืออะไรครับหมายถึงอะไร ถ้ามีทนทานสูงเยอะหมายถึงอากาศดีไม่ดี
อากาศแย่ค่ะ
อ๋อถ้ามีกลุ่มทนทานสูงเยอะแสดงว่าอากาศแย่
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีกลุ่มทนทานเยอะหมายถึงไง
พอใช้ประมาณ
อากาศพอใช้แต่ถ้าเกิดมีกลุ่มอากาศดีเยอะก็คืออากาศดี
ค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงสรุปว่าของรัฐด้านอากาศพอใช้อ่ะ ทั้งที่มันมีทั้งทนทานสูงก็เจอใช่ไหม มีเจอทนทานสูงไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยเจอแล้วกลุ่มเจอแบบทนทานเยอะหน่อย
ค่ะ
เจ็ดสิบต้นเนี่ยเจอทนทานสูงกี่ต้น จำตัวเลขได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ มีกลุ่มอากาศดีเจอไหม ไลเคนสามกลุ่มนี้
ปานกลางค่ะ
ไม่มีมีเจอไลเคนกลุ่มอากาศดีไหมครับ
เจอ เจอ
เจอกี่ต้นครับ
สิบ
เจอประมาณสิบต้นจากเจ็ดสิบต้น คำถามสำคัญก็คือว่า ตุ๊บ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  <laughs> คือพี่อยากรู้ว่าการที่หนูเจอไลเคนกลุ่มกลุ่มทนทานสูงกลุ่มทนทานกลุ่มอากาศดีเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันใช่ไหมมันอยู่กระจายกระจายกันปะ เออมันมันหมายถึงอากาศเนี่ยมันหมายถึงยังไงครับคำว่าที่เขาบอกว่าไลเคนกลุ่มนี้เจอแล้วอากาศแย่เนี่ย หนูคิดว่ามันมันโตอยู่แถวแถวไหนหรอเจอกลุ่มทนทานอากาศพอใช้เนี่ยมันโตอยู่แถวแถวไหนในโรงเรียนหรอ พอบอกได้ไหมหนูบอกว่าหนูแบ่งโซนใช่ไหมครับเออกี่โซนนะงานของหนูกี่โซนนะครับในโรงเรียนที่วัด มีกี่โซนครับ
ถ้ารวมทั้งหมดมีแปดโซนค่ะ แต่เราทำการสำรวจเพียงเจ็ดโซนค่ะ
อ่ะเจ็ดโซนนี่คือโซนแถวไหนใกล้ห้องน้ำหน้าโรงเรียนสนามฟุตบอลอย่างนั้นป่ะ
โซนหนึ่งกับโซนสองจะเป็นตรงสนามฟุตบอลใหญ่ตรงนู้นค่ะ
อืม
จะแบ่งเป็นครึ่งค่ะข้างหน้าจะเป็นโซนหนึ่งข้างข้างหลังจะเป็นโซนสองค่ะ
ครับ แล้วโซนหนึ่งที่ว่าใกล้สนามฟุตบอลใช่ไหมครับ
ค่ะ
อากาศเป็นไงดีพอใช้หรือแย่
พอก็พอใช้ค่ะ
แล้วโซนสองอะครับดีพอใช้หรือแย่
พอใช้เหมือนกันค่ะ
เออเหมือนกันเลยอากาศทั้งสองที่เหมือนกัน สรุปสรุปได้เลยไหมครับแล้วมันหนูคิดว่ามันแตกต่างกันไหมโซนหนึ่งกับโซนสอง
แตกค่ะ
อะไรแตกต่างกันครับ
บางพื้นที่ก็อาจจะมีไลไลเคนกลุ่มอื่นเยอะค่ะ
เออการที่มีไลเคนกลุ่มอื่นเยอะ อีกโซนหนึ่งไม่มีเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ
อากาศไม่ดีค่ะ
หมายถึงอากาศไม่ดีเลยเหรอ
เกิดยังไม่พบอะค่ะ
ไลเคนนี่มันเกิดได้ยังไงครับ ปกติไลเคนเกิดเองทำธรรมชาติไหม
เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ
เออมันมันเกิดจากอะไรครับทำไมอยู่ดีไลเคนเกิดขึ้นมา
เพราะว่ารากับสาหร่ายมารวมตัวกันค่ะ
รากับสาหร่าย
ค่ะ
มารวมตัวกัน
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นไลเคน แค่นั้นเลยแล้วแล้วมันยังไงอ่ะคือคือหมายถึงว่า หนูบอกว่าไลเคนมีสามกลุ่มใช่ไหมครับ ใช่ไหมที่หนูอ่านมาที่หนูศึกษามาเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ เช่นฝนตกหนักนะพี่หรือว่ามีควันเยอะๆจะเกิดแบบนี้ถ้าอากาศดีๆมันจะเกิดอย่างนี้คือพี่อยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือโอเคไลเคนคือราบวกสาหร่ายใช่ป่ะ แล้ว ทำไมอ่ะทำไมอยู่ดีมันถึงเกิดขึ้นมา
ว่ามีควันค่ะ
มีควัน
อากาศ
มีอากาศ
แค่นั้นแหละค่ะ
แค่นั้นแหละค่ะ เอาละค่ะคุณคุณคุณครูช่วยผมหน่อยค่ะ
ความชื้นด้วยค่ะ
อ่ะมีความชื้นด้วยอ่า
อ่ะเดี๋ยว ขอถามนิดนึงลูกแค่ห้านาทีเอง เออระหว่างที่หนูสำรวจไลเคนเนี่ยเนาะครูถามในรายละเอียดนิดนึงว่า หนูวัดจำนวนไลเคนไหมลูก หนูหนูติ๊กจำนวนไลเคนไหมหรือบอกแค่ว่ามันมีชนิดอะไรแค่นั้นเอง ในต้นหนึ่งมีมีมีเยอะมากน้อยแค่ไหนหนูวัดไหมลูก หนูวัดขนาดไลเคนใช่ไหมลูก
ยังไม่วัดค่ะ
หนูแค่ดูว่ามันมีอะไรแค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ
ถูกป่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้ามันไม่มีแสดงว่าไลเคนที่หนูเห็นทั้งหมดมีอยู่ในหนังสือทั้งหมดใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าหนูเห็นไลเคนในโรงเรียน เนาะหนูจะบอกได้ทันทีว่ามันคืออะไรหนูหนูเคยเจอประสบการณ์ที่หนูดูไม่ออกไม่รู้ว่ามันอะไรกันแน่
เคยค่ะ
อืม
เออแล้วหนูแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
ค้นหาจากหนังสือแล้วก็ Google ค่ะ
เออได้ได้คำตอบไหมลูก
ได้เป็นบางส่วน
ว่าอันนี้ที่หนูเจอภาพอันเนี้ยแล้วหนูก่อนที่หนูจะไปค้นหาใน Google หนูถ่ายภาพไว้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหนูไปค้นใน Google อีกทีถูกไหมลูกและใน
ค่ะ
Google บอกหนูใช่ไหมลูกมันคือชนิดอะไร ครูถามนิดนึงว่าคำถามสุดท้ายก็คือว่า หนูเคยเจอประสบการณ์ปัญหาแบบนี้เยอะไหมลูก ในการที่สำรวจไลเคนแต่เจ็ดสิบต้น
เจ็ดเจ็ดสิบต้นที่ว่าเนี่ยเออ
ค่อยเยอะค่ะ
ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมบอกครูได้ไหมประมาณสักกี่ครั้ง ในการที่ที่เราเขาเรียกว่าเราวินิจฉัยไม่ออกว่ามันเป็นไลเคนชนิดไหน
ห้าค่ะ
ห้าครั้งใช่ไหมลูกและทุกครั้งในแต่ละครั้งหนูมีกระบวนการแก้คำในการแก้ปัญหานี้โดยการหาคำตอบเหมือนกันโดยการหาจาก
ค่ะ
Google ใช่ไหม
ค่ะ
หนูเคยไปถามคุณครูไหมว่าอันนี้ควรจะเป็นยังไง
เคยค่ะ
แสดงว่าหนูหาทั้ง Google ด้วยหาทั้งไปหา คำปรึกษาจากทางคุณครูด้วยใช่ไหมลูก และหนูก็ได้คำตอบทุกครั้งใช่ไหม ใช่ป่ะ
ค่ะ
โอเค เนาะ อืม
อย่างอย่างอันเนี้ยครับอย่างรูปเนี้ย เด็กๆวัดวัดทำไมอะครับมันไม่เห็นเกี่ยวกับไลเคนเลย
ขนาดลำต้นใช่ไหมครับพี่ท็อป
เออ
เออ
ที่ได้รู้ว่าต้นเป็นมันเป็นกฎของมันเป็นเกณฑ์ของการของนักศึกษารวมอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นเกณฑ์วัดของหนังสือเล่มนั้นที่หนูใช้อ้างอิง
นักศึกษา
หนูรู้ไหมลูกว่าทำไมต้องวัด
เออ
ที่หนูเดานะคะคือได้จำได้รู้ว่าต้นไหนคือต้นไหนค่ะ
ต้นต้นไหนคือต้นไหนใช่ไหม หนูคิดว่าการวัดนี้มีผลต่อการวินิจฉัยไลเคนยังไง เอออันเนี้ยเดี๋ยวกูต้องฝาก
อืมใช่ใช่ใช่
บอกไว้ไหม
หนังสือเขาบอกอะไรไหมลูก
หนังหนังสือบอกไหมครับ ถ้าต้นเล็กไลเคนจะเป็นยังไงถ้าต้นใหญ่ไลเคนจะเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ครูก็ไม่รู้
พวกครู
ในหนังสือเขียนรายละเอียดไว้ไหม
พวกครูเรียนแต่อาหารไม่เคยเรียนไลเคน
ไม่
ไม่มีใช่ไหมลูก
ดี
อ่านั่นแหละครูฝากนิดนึงแล้วหนูให้หนูอธิบายเนาะ
ลองลองไปอธิบายนะครับที่คุณครูฝากไว้ขนาดลำต้นกับไลเคนเอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไง นะนอกจากคำว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะ โอเคนะ
หนูหนูคิดว่าจำนวนและปริมาณไลเคนต่อหนึ่งต้นเนี่ยบ่งบอกกับคุณภาพอากาศไหมลูก
อืม
บ่งบอกค่ะ
เออบ่งบอกได้อย่างไร ฝากถามฝากฝากไปหามาก่อนนะ นะลูกโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับอ่า